ตัวนี้นะครับเป็นเก้าอี้ Max Mountain ที่ออกมาใหม่นะ เป็น Max Moon Chair รุ่นที่ถืออยู่คือรุ่น King Size ครับ ขนาดแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่านั่งสบายมากนะ แพ็กเกจเขาจะมาเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็มีหมอนแถมให้ด้วยนะ น้ำหนักของเก้าอี้ สองจุดสาม กิโลครับ ไม่หนักนะ เบามาก วิธีกางไม่มีอะไรเลยทุกคนแค่ให้มันลงล็อกตามของมันเนี่ย มันเป็นยางยืดอยู่แล้วครับ เราเสียบเสียบไปครับ ก็เสร็จแล้ว บอลที่เขาให้มานะครับ ใส่เลย โลโก้อยู่ด้านหน้านะที่นั่ง ด้านหลังจะมีช่องเสียบเข้าไป ให้เอามือดึงเชือกนะครับ นี่ หมอนเป็นยางยืด แค่สวมเข้าไปเรียบร้อยครับ เป็นผ้า หกร้อยดี เย็บ สอง ชั้น เขามีเหมือนบุโฟมนุ่มๆนะนะ นั่งแล้วนุ่มมากนะ โครงอลูนะครับ เก้าอี้ตัวนี้นะคนรับน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบกิโลขึ้นน่ะ คนตัวใหญ่ๆนั่งได้สบายเลยนะครับ แต่วันนี้เราซื้อมาให้ป๊าม้าเรานั่งนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปให้ป๊าป๊ากับม้าเรานั่งกันดีกว่า อ่ะ นี่คนละตัวเลย
โอ้
ไหนลองนั่งดู
เออ
โอ้ยนั่งสบายมากเลยโอ้เหนื่อยๆมานี่หายเหนื่อยเลยเนี่ย
เฮ้ยพอดีเลย เออ มันอุ้มดีนะ พอดีเลยสรีระ
ก็สำหรับเก้าอี้ Max Mountain นะครับ Max Moon Chair ตัวนี้นะ มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม สีนะทุกคน ก็จะมีสีที่เราใช้อยู่คือสีกากีครับ สี army green นะ สีเขียว แล้วก็สี black นะ สีดำเป็น all black เลยนะครับทุกคน ชอบสีไหนก็เลือกนะ ราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าเองครับทุกคน ให้พ่อแม่เรานั่งนะ บอกเลยว่า
อ่า
ไปแคมปิ้งยังไงให้มีความสุขก็ต้องมีเก้าอี้ดีๆสักตัวนะครับเดี๋ยวพกทิ้งพิกัดไว้ให้อยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะ
สองพัน สบายสบาย